ทานข้าวกันค่ะเพื่อนๆ ไก่ที่ซื้อมาจากบิ๊กซีหรือในคลิปก่อนนะคะเนี่ย อันนี้ซื้อส้มตำแล้วซื้อหัวใจกับตับมากินข้าวสวยนะคะ ค่ะเพื่อนๆ อันนี้แม่จะอบอีกรอบหนึ่งนะคะ นี่ อบอีกรอบหนึ่ง อืม อร่อยมาก อร่อยมากค่ะ มีช้อนนะ เดี๋ยวใช้มือ อืม มาทุกคน แสบมือค่ะ ก็เลยจับส้มตำไม่ได้ จับไก่บัดได้ อืม อืม ส้มตำเจ้าเดิม อร่อยมาก อร่อย ไก่อบ อืม อร่อย ส้มตำที่ตำป่าเมื่อวานเลยค่ะ เนี่ย กินพริกด้วย อืม ขอโทษที่ไม่สุภาพนะคะ อืม หมักไก่ก็อร่อยนะ ไม่หวานเกิน ข้าวสวยค่ะวันนี้ อืม อยากกับมือยุบเด้จะแสบมือ มือหลอก อืม อบไหมเมื่อกี้ อืม เนื้อแน่นๆเลยทุกคนเลย ขออภัยที่ไม่สุภาพ เนื้อแน่นๆ อืม อืม อร่อย ขอพริกกลับ จะกินตรงนี้ ส้มตำนี่เท่เทิงอันผักกาดด้วยค่ะ มันเลยลอยๆอืม อืม อืม กินไก่มันก็เลอะอย่างเงี้ยนะทุกคนเนาะ อืม มือลอกนิ้วโป้งค่ะมันลอก อืม ไม่ใช่แนวอยากกิน เยอะอ้วน อืม อย่างอย่างมาตุงอัน ตำบักหุ่ง อืม อืม แซ่บๆแล้วเพื่อนๆ แม่จ๋าจะกินขาตัวนี้มัน กินไม่หมดแน่นอนคนเดียว แล้วก็ไม่ได้คิดว่าจะกินหมดหรอกค่ะ ได้หลายวันอยู่ ไม่ได้ว่าจะมาตุนอะไรหรอก คุณลุงแกไม่ไม่กินตอนเย็นๆเนาะ เพราะกลางวันนี้จะกินถึงไหนถึงกันค่ะ โอเคค่ะเพื่อนๆ ขอลาไปแต่เพียงแค่นี้เจอกันใหม่ บ๊ายบาย จ้า